สวัสดีค่ะไหมสูงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ก็พามากิน เอ๊ะเราบอกว่าแม่เอาซอสอันนี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็นเส้นนะคะทุกคน อันนี้เป็นอาหารของชาวไทยใหญ่เรานี่แหละ ก็คือเขาเรียกอาชิแจ๊บ นี่ก็จะเป็นผักกาดดองนะคะ มีกับพริก เป็นพริกน้ำมัน อ๋อเขาให้น้ำซุปด้วยเหรอ โอ้ น้องบอลแปดถ้วยน้ำซุปไหมลูก
เมื่อกี้บอกว่ามา
ไม่ไม่เห็นน้ำซุปอะครับ
ก็เราบอกว่าเอาไป
เอาครับลูก เอาครับ
โอ๊ย โอ๊ย
เข้าแล้วมันออกยาก <laughs> นี่นะคะ ทุกคนเส้นก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีหมี่กรอบแบบนี้ด้วยนะ นี่นะคะ แล้วเขาก็ให้น้ำซุปด้วย น้ำซุปมีอะไรเหรอ
ใส่อีกนะคะ หมู
น้ำซุปมีอะไร
หมู
น้ำซุปมีหมู
โอ๊ย ยัง ฮะ
คืออะไร
หมูอะไรไหนกินเนี่ย หมู หมูนุ่ม
ก็น้องว่าซื้ออันนี้มากินกลับเลยนะคะทุกคน
อะดอก พริกก่อน
ซึ่งวันนี้ก็กินข้าวตอนเย็น เย็นเกิน ต้องใส่พริกนิดนึงนะ
ใส่ลูกต
พริกเขาอาจจะเผ็ดมากก็ได้อะ
เอาทำไม
จะใส่พริกก็ใส่เท่าแม่นะคะทุกคนคืออะไรเนี่ย อะไรก็แม่แม่ ทุกคนมีมีอะไรเซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์ยังไงน้องบอลดูสิ เราไปไหว้ อันนี้จะเป็นหอมแดงนะ เป็นหอมแดงทอดนะทุกคน
อันเนี้ยเซอร์ไพรส์
อืม ไม่ อันนี้ไม่ได้เซอร์ไพรส์หรอก
เซอร์ไพรส์คือ
รถ รถของเรา รถเบนซ์ของเรา
อ๋อ
<laughs> ทุกคนรถเบนซ์ของเราเนี่ยก็คือ มันชอบเซอร์ไพรส์เรามาก ไม่ได้บอกอะไรเลย ขับไปดีๆ เครื่องหลับ เครื่องหลับเฉยเลย อ่ะเขาก่อนแล้วครั้งหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ คือมันยังไงล่ะคะ มันยังไงคะคุณลูก คุณลูกสาว อ่ะ อันนั้นก็เป็นลูกสาวของเรา ซึ่งมันก็ใช้ใช้งานมานานแล้วแหละทุกคนตั้งแต่ปีนะ สักเจ็ดแปดเก้าปีได้แล้วอ่ะ ก็เลยขับขับไป เครื่องหลับเฉยอ่ะทุกคน ครั้งครั้งแรกนั่นเราเปลี่ยนแบตเตอรี่อ่ะ ขับได้มาประมาณอีกไม่ถึงเดือนนะคะ
ถึง
ถึงแล้วเหรอ
เดือน เดือนครึ่งกว่า
อ๋อเดือนครึ่งกว่าๆแล้ววันน้องวันบอก โอ้ยทำไมจงกุ้งว่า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 งนี่ มันถึงได้อร่อยใช่ไหม ต้องต้องมีเสียงนิดหน่อย นี่คือผักกาดดองนะคะทุกคน ต้องกินกับผักกาดดองเนี่ยอร่อย
ๆวันนี้เขาติดเสียงเบาๆให้เปิดข้างบ้านแล้วยิ้มมาใหญ่
ทุกคน อ๋อน้ำซุปอยู่ข้างหลัง ไม่เห็นเส้นอะ
ถ้าสมมติว่านี้มันตกลงมา
ตกลงมาก็อดกิน อืม
แม่ไปไว้ทับแม่
กินมาสิ น้อยเดียว โอ้ยไม่ต้องราดของแม่นะ แล้วก็ <laughs> มันมารับตอนที่ ไฟเขียวพอดี <laughs> มันลงมาเขียน ไม่เป็นแบบนี้ว่า คืออยากขอร้องอ่ะ อยากขอร้องรถจ้าอย่าเพิ่งเป็นอะไรได้ไหมอ่ะ ซึ่ง ว้ายไปจุ่มทำไม ไม่เห็นนั่นน่ะ ไปโชว์กล้องตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นเลย เห็นแต่มือ ซึ่งน้องวันก็จะสอบเข้ามหนึ่ง ซึ่งแม่ก็ต้องใช้ตังค์เยอะอยู่แล้วอ่ะทุกคน ไปเปลี่ยนรถแถมนี่ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ ทุกคน เป็นหนี้นะเนี่ย น้องวันจะเข้ามหนึ่งมันก็ใช้ตังค์เยอะอยู่แล้ว อย่าบอกว่ารถจะมาเสียตอนนี้นะ อืม
อืมจะบอกว่ารถมันเสียแล้วก็เขาว่าอืม
อร่อย
ทำไมพริกมันแปลก
พออย่าใส่เผ็ดเกิน
ๆมันมาเผ็ดเลย
กินซุป อืม อร่อย ซุปของเขาก็จะเป็นนะ เป็นหมู เอาเลย แม่ไม่เคยหวงของกินอยู่แล้ว ไม่เหมือนใครบางคนหรอก ขอกินนิดขอกินหน่อยก็ไม่ได้ ไม่ได้เลยค่ะ บอกว่าไม่เผ็ดไหม
อืม
บอกไม่เผ็ดไม่ใช่หรอ
ใช่ เอามา
อืม ได้ยินเสียงพัดลมอยู่ข้างหลัง อากาศร้อนมาก ไปเอาที่เพื่อนของน้องบอล หนังสือจะสอบเข้ามมหนึ่งนะจ๊ะ
จะอ่านทาง
จะให้น้องบอล อ่านทั้งคืนเลยวันนี้ ทั้งคืนเลยนะคะ พรุ่งนี้เก้า พรุ่งนี้วันเสาร์วันที่ยี่สิบห้า เก้าโมงน้องก็ต้องไปสอบ สอบให้ได้นะคะลูกแม่ ความหวังของหมู่บ้าน
ใครกินฮกเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะ
ดู มันจะหก
ใครกินฮกอ่ะ ทำไมกินฮกอี้ โหนุ่ม
ตอนที่กี่โมงแล้วเนี่ย
ทุ่มกว่า ก็สองทุ่ม
เรายังกินข้าวอยู่เลยทุกคน ก็จะใส่หมูแดง กรอบกรอบมากอร่อย เอาจะเอาหมูอะ เอาไป
บอกเลยอืม
ขี้เกียจเคี้ยว
อ้าว
พริกของเขาอร่อยมาก พริกน้ำมัน ประกาศลองครับเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เปรี้ยวเผ็ด อืม อืม ซุปอร่อย ไม่ได้กินนานมากแล้ว ตั้งแต่ปีใหม่
อืม
ตอนปีใหม่ไงที่เราไปกิน กับจินยูนานอ่ะ เอาช่วยปากหน่อย คือน้องวอนนี่
ไม่ไม่
เลอะเทอะ ท่านผู้ชมดูปากน้องวอน แล้วก็จะเวลากินเนี่ยนะ ไปหมดเลย แล้วก็ลูกแม่ ใช้มือเก่งเก่ง <laughs> อืม ผักกาดดองเขาได้ที่มาก แบบว่า เผ็ดอะ เอามาผัด เอามาผัดกับหมูสับหรือหมูสามชั้นเนี่ย โอ้โห อันนี้โคตรอร่อยนะเนี่ย ไว้วันหลังค่อยไปขอซื้อ อร่อยอ่ะ
แม่เขาซอยนั่นไปไหน
หืม ข้าวซอย ทำไมอ่ะ
ไม่หูดัง
อ๋อ เมื่อก่อนแม่ก็เคยไปกินบ่อยแล้ว ไปกินกับน้าปีนะคำ แล้วก็ป้าคำ เขาก็จะใส่หมี่กรอบให้ด้วย เขาว่าอาชีแจ้ <laughs> เผ็ดจนน้ำมูกไหล
ไม่ไป
เขาใส่หมูแดงนะคะทุกคน ช้อนนมเต็มหน้าแม่หมดเลย อยากกินหลายวันมากละ วันก่อนก็มีกับข้าว อืม หมูแดง กินเยอะๆ จะได้มีแรงไปสอบ ก็เรียนเข้าตาเหรอ
คนตาเข้าตา
ทุกคนเชียร์น้องบอล ให้สอบได้ ไปสอบที่ไหนนะ
วัฒโน
วัฒโน ไทยครับ
วัดธรรมโม
เสี่ยงดวงนะคะทุกคน ใครเก่งใครได้ อืม มันส้มจี๊ดจ๊าดเหลือเกิน
แป้งส้ม
รับรอง ของทอดพอแล้ว มันกินเยอะเรากินอยู่คนเดียว ดูตามัน อันนี้กินได้อีกหลายมื้อแล้วเนี่ย ซื้อกินก็ไม่ได้ง่ายนะคะทุกคน สองถุงถุงละสี่สิบ แปดสิบ หรือสิบบาท ถ้ารถเรามาเสียอย่างนี้ อืม คุณแม่ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ น้ำหนักเราสองคนแม่ลูกก็ปาเข้าไปร้อยกว่าแล้วทุกคน ใครทำ
ไม่
อืม <laughs> คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องแม่ลูกพาลุยด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะทุกคน อ้วนไม่ไหวแล้ว บ๊ายบายค่ะ หมายสูงค่ะ อ๋อ
การไม่กินกินแบบ กินเอาไม่กินแบบไอ้ตอนนี้นะ อันไหนแนว